กลัวเหรอ
กระต่ายกลัว ให้ป้อนให้ป้อนแครอทไม่ป้อนกลัวแล้วก็ร้องไม่ลงด้วยมามาม่าเอาแครอทมาเดี๋ยวปูลินป้อนยีราฟไหม
กลัวทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนะ โอ้น่ารักไหม ปูลินดูสิคอยาวๆเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปตรง เนี่ยพี่อาร์ตลงไปตรงกลางสิจะได้เห็นชัดๆปูลินดูจีราฟ จีราฟ เนี่ย เออ อยู่คนละที่กันเลยลูกยีราฟอยู่ข้างล่าง ยีราฟ ไม่กลัวไม่กลัวดูมาดูนี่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  ไม่ไม่ต้องขี่ลูกหมามาไม่ได้ขี่ให้ดูเฉยๆไม่ขี่ลูก
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยโอ้
นี่นี่นี่เอาพี่อาร์ตพี่อาร์ตเอาแครอทไปอ่ะเดี๋ยวแนนถ่ายให้อ่ะ
เยอะแยะเลย เอาไหมเอาไหม
ปุลินดูสิ ปุลินป๊าป๊าป้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเอาไป ปุลิน
มาเที่ยวอะไรน่ะร้อง
ปุลินทำไม ปุลินอ่ะให้ปุลินลองถือ
เออเนินเอาไหมเอาไหม
อ้าว
นี่ข้างหลังเนี่ย
ปุลินปุลินปุลินถือถือถือป้อนไหม ปุลินป้อนไหม เอ้า ปุลินอุ้ยน่ารักจังอี
ระวังระวังข้างหลัง
เย่ ยีราฟเย่ ปุลินดูนะนี่คือจีราฟนะลูก จีราฟคอยาวอุ้ยมี พี่อาร์ตพี่อาร์ตมีม้าลายอยู่ข้างล่างด้วยนะให้ปุลินดูดิ zebra เห็นไหม
ม้าลาย
zebra มีนกกระจอกเทศด้วย
นี่อะไรซีบะ
zebra ม้าลายอ่ะอ่ะมีจีราฟเดินมาแล้วเห็นไหม
ซีบะ ซีบะ
น่ารักไหม
ขึ้นไปดูข้างบน
น่ารัก เด็กน้อยกลัวไม่กล้าป้อนอะไรสักอย่าง
ไปดูข้างบนไป
ปุริน ปุรินน้อยๆอืม อ่ะมาดู จีราฟ zebra
เฮ้ยเฮ้ยจีราฟ
โอ้ยปุลิน ปุลินดูดูม้าลายเร็วดู zebra เฮ้ย น่ะ ไปไหนละ ทำไมต้องกลัวปุรินไม่มีอะไรน่ากลัว ปุรินมาดูม้าลายไหม เอาแครอทแล้วหนูป้อนไหมอ่ะ เมื่อกี้เอาให้ก็ไม่เห็นป้อนเลย
ไป
ม้าเอาให้แล้วนะเมื่อกี้น่ะ ไม่เห็นป้อนเลย
go go
ไป จะป้อนเหรอกล้าป้อนไหม กล้าป้อนเหรอ
มา
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวมีเดี๋ยวป้อนอีก โอ้ยนกกระจอกเทศน่ารัก นกกระจอกเทศ อ่ะ
ร้องอะไรเมื่อกี้น่ะร้องอะไรคะ
พอร้องเสร็จมาบอกเจ้าแครอทกล้าป้อนไหมกล้าป้อน
ไป จบคลิป